ิจกรรส่วนนวควงเพียรพระปิดตายอดเศษฐีลาวหลวงปู่ทวดข้าพเจ้านางสาวทวรพรนาดีรหัสหนึสามครั้งที่สิาวันที่ยี่พฤศจิกาย,ยนสองห้ค่ะแบบน,นี้เป็นครั้งที่สิตรงกับวันที่ยีพฤศจิกาย,ยนสองห้าข้าพเจ้านางสาวทวารพรนาดี ขอเป็นราจารสัตยายพุทธมนต์ถอยเป็นพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยิยะบูชาแด่องค์พระความปิติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สํมเด็จรุนหลวงปู่บุญญาเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทน,นานในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพ คุณพระรัตนตรัยบาจารีเทพทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป นึ่งบทสวดจุมนุมเทวดาสามันตาจักรวาลีสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัตธามังมุนิราชัสะสุนันตูสักขะโมขทางสักเคก,กาเมจะรูปเปคีริสีขาราตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตาู้วานาคาหาเนีเคหาวัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชรทธาร,าาราวิสเมยคันยักขาคันทัพพนาคา่ จินทันตาสันติเกยังมูนีว่ามุนีว่ามมนีวารวาจานังสาธาโวมีสุนันตุธรรมสวนากระวยามทันตาธรรมสวนรค์กระวยามทันตาธรรมสวนรค์กระโวยามทันตาสองบทสวนมาสการสิทธิคาถานโมตัสสะปะควาตัวระหัโตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะควโตัวระหัโตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะควโตัวระหัสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ สามบทสวดสัจจการิยาคาถานาถิมีสรณะนางอัน <transportation> ยังพุทโธมีสรณะนังวรางเอเตนัสจาวะเชนะสสุดมีหุนตุสัพพธานาถิมีสรณะนังอันยังทมโมมีสรณะนังวรังเอเตนัสจาวะเชนะสุดมีหุนตุสัพพธานาถิมีสรณะนังอันยังสร้างโเมีสรณะนังวรางเอเตนัสจาวะเชนะสุดมีหุนตุสัพพธาสี่บทสวดมหาการุณิก โกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตอัตถายัสัพพะปนินางปูเรตวาปารมีสพพะปโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจาวัชเะมาหุนตูสะผู้ปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายัสสะปาปนินางปูเรตวารามีสัพาปโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจาวัชเะมาหุนตูสัผู้ปัทถวามหาการุณา นิโกนาโถสุขายาสับพาปานินางปุเรตวาปาระมีสับพาปตโตสับผู้ทมุตตะมังเอเตนะสัจาวะเชนามาหนตูสับสัูปัตวา ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมาย,ยังพระควาภีรสเกสุวิหาราติกับปีรวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคนสัสทิงปัญจามเตหีภิกขุเตหิสัพเเหีวะอราหาันเตหีทาสาหีจจโรกทาตูหีเทวตาเยปุยเยนาสันนิปติตาหุนติพระคัวันตังทศาานายาภิกขุสังฆาจจะอติโคจตุนังสุทธาวาสก,กายกาังเทวานังเอต เอตาท่าโหสีอายังโขพระกวาสเกสุวิหารติกับปีระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหีพิกุสเตหีสัพเพหีวะอะระหันเตหีทัสาหีจโรกัาตูหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหติพระววาตังทัสสะนายาพิกุสังขจะยันนูนามมยมปีเยนาพระกวา เตโนปัสสังกเมยยามาอุปัสสังกามิตวาภาควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติอตโกตาเทวตาเสยยะถาปีนามาพระวาปุริโสสัมมันสัมมันชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาริตตังวาพาหังสัมมิตเชยยะเอวามวาสุธาวาสิสุเทเวสุอันตระ นิตาพระขวัตตัวปุระตัวปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระขวันตัวอภิวาเทตวายเอกมันตังอัตสูงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวัตตัวสันติเกียีมังคาทางภาสิมหาสามโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตตาหะอิมังธรรมามยังที่ ทิตาย,ยวะอป,ปาริสอ,ป,อป,ปาราชิตังสังขันติอาตโกอปปาราเทวตาพระขวโตสันติเจียมังคาทังอาสิตันตาพิโวสมาท่าหังสุจินตรังจิตตังอัตอ,ต,อตโนอุชุก,กมามังสุสารถีวะเนตานิา่าเหตวาอินทิยานิระันติปันธิตาติ อัตโคอปราเทวตาพระขวโตวสันติเกย,ยีมังคทาทังอภาสีเชตวาเชตวาปารีคังยินทาคีรังโอหัจามะเมชาเตาจารันติสุทธาวิมาราจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโคอปราเทวตาพระขวโตวสันติเกยียีมังคทาทังอภาสีเยเกจิพูดทางสรารนังคาตาเสนาเตคาสมัม ข้ามิสันติอปัยภูมิปหายะมห์นุสังเทหังเทวกายยังปริปุเรสันติติอัตโภะคะข่าภิกุอามันเตีเยปุเยนาพิกเวทัสสะสรกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติตถาคตังทัสสนายาพิกุสังคัจะเยปีเตพิกเวอะ อเหสุงอติตามะทานังอระหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระกวนตานังเอตัาประรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยย่าทาปิไมหังเอตาระหิเยปีเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามะทานางอระหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระกวน ตานางเอตาปรมาเยว,วะเทวตาสันนิปฏิตาภาวิสันติเสยยะธาปีไมหังเอตระหีอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิกิตตายิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิส,สามิพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุธาตังสุนาถะสาธุกลางมนานสิกโรทาภาสิสมิติ เอวัมพันเตติโคเตพิกุพระควะโตปัจัโสสุงพระควาเอตตะทโโจะสิโรกามนุษมนุษย์กษามิยัถาภุมมาทาตตะทัศสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวัสรีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนานาสาสุทธาวิปะ วิปัสสนามานาวิราภิโยปัญจสเตยตะวาวเนกปีระวัทเวตะโตอามันตายิสัทถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจัดจะอาตับปะมะกะลุงสัตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุราหูยานางอามานุสาสาาทัศนังอปเกสตามักทักุงสหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหสานังอามานุสา นามาตรสูงอเปเกนตามาักคุงที่สาสพ,พาผู้ทา,างหงตันจักสัพพังอภินญญา,าวะวิขตวานาจักขมาตตโตอามันตายิสัทธาสาวเกศาสเสนระเตเทวากายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหังกิตตายิสามิคิราหิอ่อนุอนน ปุกพระโสสัตตาสหัสสาวายาขาภุมิมากะปีระวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาพิการมุงพิขุนังสมิติงว่านางชาสาหัสสาเหว่ามาตายาขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาพิการมุงพิขุนังสมิติงว่านางสาตาคีระ สหาสายะขานาตตะวันนิโนยทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยาสสินโมรมานาอภิการมุงพี่ขุนังสมิติงว่านางอิเจเตโซระสหาสายะขานานตตะวันนิโนยทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยะสสินโมรมานาอภิการมุงพี่ขุนังสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายะขานานตตะวันนิโนยทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยะสสินโมรมานาอภิการมุงพี่ขุนังสมิติงว่านาง กุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลัสสะนิเวสศนังพิโยนางสตาสหาสังยักษานางปะยิปุราส ปาสติกุมพิโรราชาข้าหิโกโสปาข้าสมิตติงว่านังปุริมันจ่าที่สังราชาทัตตะรถภปปาษาสติคันทพ,พานงางาที่ปฏิมหาราชาญาสสาิโสปุตตาปีตาสะพหาโวอินทนามามหาพระายทิทิมันโตชุดทิมันโตวันนวันโตยาสสาิโนโมทมานาอภิการมุงพี่ขุนนางสมิตติงว่านัง ทัดขีนานจาัตทิสังราชาวิวรุทธโหตับปัสสาสติกุมพันธานางังอาทิปฏิมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสาพาโหวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตย่าสาสินโโมธมานาพิการมุงพี่ขุนนางสมิติงว่านางปันชิมันจติสังราชาวิรูปโคปะสาสตีนาคานางาทิปฏิมหาราชายาสาสิโสปุตตาปิตาสาพระหโวอินทนามามหาพลายิทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยาสาสินโโมธมานาพิการมุงพี่ขุนนางสมิตติงว่านางอุนตะ อุตรันจัตที่สังราชากุวิโรตปัสสาสติยาขานางาที่ปฏิมหาราชาญาสาสิโสปุตตาปิตาสาพหาโวยินทนามามหาภะไยที่มันโตชุดที่มันโตว,วันนาวันโตยาสาสิโนโมธมานะอภิการมุภิขุนังสมิตติงว้วนังปุริมาที่สังท่าตารัตถ ท้กิีนีนาวิรุฬหโกพันศีเมนาวิรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาธันธนรามานาอาทัศสูงวันนี้กปีระวัทเวเตสังมายานิโวทาสา,าคูวันจานิกาสัทธามายากุเตนทูเวเต,นท,วเตนทูวิภูจวิภูโตาสาหาจันทนโนกามาเศธโธจักกินนุคันทุกุคันทุจ ปานาโทโอปมัญโยจะทเทว,วสูตโตจามาตริจิตาเสโนโจากันทัพโนโรราชาชาโนสะโพอาคูปัญจาสิโคเจวติมพารูสุริยาวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหาราชูพิโมทนามาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านัง อาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัญชากรรมพรลสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยุยามุนา ทาตาระถาจะอาคูนาคายาสัสสินโนเอระวันโนมหานาโคศปาคาสมิติงว่านางเยนะคะราเชสหาสสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจัคขูเวหายาสาเตวานามาชาปตาจิตรสุป,ปันนาอิติเต,ตสมานังอภัยันตธานาคาราชามนามาสิสุป,ปันนโตเขมามากาศิ พุทโธสันหาหีวาจาหีอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสารนังมะกังสุพุทธังชิตาวะชิรหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาพาตาโรวา,าว,วาเสาวัเสเต,เตอิทิมัโตยาสิโนกาและกัญชามหาพิสมาอสุราธาณะเวฆาสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโธนามุจิสหาสตันจะพี พาริปุตานางศัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพรริงเซนังราหุพัฒมูปาข้ามงสามโยธานิพันธันเตพิกุนังสมิติงว่านัง อาโปจะเทวาปตวิจะเตโชวาโยตถาขโมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยาญาสสะสาหามตตากรุณากายกกาอาคุเทวายาสสิโนเทเสเททัสตากายาสัพเทนานตตวันนิโนยิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสินโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวานางเวนทูจะเทวาสหารีจะอาสัมมาจะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจจันทมากูปุรักิตาสุริยนันสุปนิสาเทวาสุริยามากูปุรักิตานักขันตานิปุรักิตาวาอคาูมันทวราหากาวาสูนางวาโ,โสโวเสธโทสโกปาคะาปุรินทโท ท้าเสเทท้าสธากายาสัพเพนานาตะวันนี่หนอยที่มันโตชุดที่มันโตว,วันนาวันโตยาสาสิโนโมธานาพิกามุงภิกขุนังสมิตติวานังอาทาคูสาภูเทวาชรมัคคะคีสิขาริวะละ อลิทกาจะรโรชาจะอุมมาปุพะนิพาสีโนวารุณาสหาธรรมาจะอุจาตาจานสกาสุเรยยารุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนทาเศธเททัสทากายาสัพเพนาณนตะวันนิโนอทิทิมันโตชุดทิมันโตว,วันนาวันโตยาส,าสิโนโมทาม,มานาภิกามงภิกขุน,นังเสมิตริงโนนังสัมมานามหาสัมมานามาน โนสามาโนสุตตมาคิตาปัุสิกาอาคูอาคูมโนปัุสิกาทากูหารโยเทวาเยจโรหิตตวาสิโน ปาคามาหาปาราคาอาคูเทวายาสาสินโนเทเ,ทเททสตทัสทากายาสัเพนานาตะวันนินโนอิทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมทมานาหาพิกามงพิกุนังสมิติงวนังสุก,กากะลุมหารุารนาอาคูเวฆาัสาสาหะโอทตาตะไครหาปาโมคาอาคูเทวะพระวิจักขนา สัทธามัตตาหาราคาชามิสากาจาญาสสิโนทนายังอาคาปัจจุโนยทิสาพิวสติท่าเศเททัสัทธากายาสเพนานาตวันนิโนเอธิมันโตชุธิมันโตวันนาวันโตญาสาสิโนโมทมานาพิกามุพีขุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากันทะกกัง ญาสสิโนสัมพิตการามาเสถาโชตินามาจาาวะนิมานรตินวาคูอธาคูปะรณามิตาทัศเศรษฐัสทากายาสพเณนัตตะวันนิโนยิิมันโตโชธิมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกขามุภิกุนังสมิติณวัน สัพเทเทเท,เทวานิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสาทิสาสหาปะพุทธชาติมักีลังโอคตินะมานาสวังทักเมอโมงคาตารังนาคังจันทังวะอาิตาติตัง สุพรมมาปาระมะามโตจะปุตตาอิทิมาโตสหาสันนังกุมาโรติสโจสจะโสปาคาสมิติงวะนังสหาสพ,พรม,มโลกานังมหาพรามามพิทิท,ทติอุปป,ปันโนชุตติมันโตพิสมากายโยยสสิสโสเทเสถาอิสราอาคูปันเจกวะสวัตติโน เตสันจมาชโตอาคาหาริโตปาริวาิตโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเว สัพรามาเกมาราเสนาพ,นพิการพิการมีัสษะการหาสามันที่ยังเอธะคันหัตถะพันท,ะทะัตถะราเคนาพันทามาทูโสมาันตาปร,ริวาเรธมาโวมุจิตธโกจีนางอิตติตันทะมหาสีนกันหาเสนางอาเปสัสยปานินาตระตระมาหัจจารังกาตวานาะ เพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคทนายโตสุวิชุโกตถาตถาโสปันจุทาวติสังกุโธอาศัยยังวเสตันจัสัพพังอภิญญายะววิขคตวานะจักกุมาตโตอามันตะยิสัธาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจ่อาตัปะกมกะลุงสัตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปากามุงเนสังโรมัมปิอิชายุงสัพเพวิชาตาสังขามาพยาตีตายาสัิโนโมทันติสหภูตเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติเดี๋ยวมาต่ออีพีสอนะคะ